รู้สึกตัวว่าตัวเองรู้สึกนะคะเนี่ยแหละคือวิธีนะคะถอดถอนการจมไปกับความรู้สึกนึกคิดนะคะที่ทำให้เราทุกข์นะคะแล้วเราเอาตัวเองไม่ออกด้วยมันทุกข์มันเครียดมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเราฝึกรู้สึกตัวนะคะรู้สึกตัวว่าเฮ้ยเรากำลังรู้สึกอย่างนี้เฮ้ยเรากำลังคิดอย่างนี้เฮ้ยเรากำลัง movement อะไรต่างๆทำนู่นทำนี่นะคะแล้วฝึกอย่างเนี้ยบ่อยๆคือวิธีมีแค่นี้เลยนะคะแต่สิ่งที่จะทำให้วิธีนี้นะคะออกมาเป็นผลนะคะผลก็คือการที่เราดีดตัวเองออกเป็นนะเวลาที่เราเครียดนะคะแต่เข้าใจเนาะเวลาเครียดเวลาทุกข์มันบีบมากๆแต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ฝึกมาเนี่ยเวลาเจอสถานการณ์ที่มันอยู่ดีๆมันแบบทุกข์แบบจังๆอะไรเงี้ยนะคะมันไม่ใช่ว่าเราจะไม่ทุกข์เลยนะมันทุกข์แต่ว่ามันยังพอมีที่ยึดที่เกาะอะไรให้จิตนะคะ สักอย่างที่ทำให้ทุกข์มันไม่ได้ส่งผลกับเรา 100% นะอาจจะ70-80 อะ ในของพวกเราอาจ 70-80 ก็ยังดีกว่า 100% นึกออกไหมคะดังนั้นนะคะรู้สึกตัวว่ารู้สึกนะคะเป็นวิธีนะคะที่จะช่วยเรานะคะออกจากความทุกข์ได้นะคะไม่มากก็น้อยดังนั้นฝึกกันนะคะแล้วก็เป็นวิธีที่สร้างบุญได้บุญมากๆจริงๆวิชานี้วิชาวิปัสสนาเนี่ยเป็นวิชาที่ <coughs> บังเกิดขึ้นมาพร้อมกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะพอพระองค์ตรัสรู้ปุ๊บเนี่ยก็ตรัสรู้วิชานี้เนาะดังนั้นเนี่ย พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรมามากลำบากมามากเพื่อที่จะตรัสรู้วิชานี้นะคะวิชาที่เห็นความจริงตามความเป็นจริงดังนั้นเนี่ยเมื่อพระองค์ เผยแผ่มาแล้วนะคะพวกเราก็เหมือนกับต้องไม่เสียชาติเกิดอะต้องรู้จักวิชานี้แล้วก็ฝึกฝนให้ดีๆนะคะมันเป็นไปเพื่อตัวเราเองเนี่ยแหละนะคะดังนั้นก็มาฝึกกันนะคะ